สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแม่น้องโอม Channel นะคะ วันนี้ก็จะมาเสนอคำศัพท์ภาษาจีนนะคะ สวัสดีตอนเช้า เราจะพูดเป็นภาษาจีนว่า 早上好早上好 เดี๋ยวจะขึ้นคำศัพท์ให้ตรงนี้นะคะ หรืออีกคำหนึ่งค่ะ นอกจาก 早上好 เราใช้คำว่า 早安早安 ได้นะคะคำต่อมาค่ะ สวัสดีตอนเที่ยงนะคะ เราจะพูดว่า 午安午安 ลองพูดตามนะคะ
อีแม่เอง
午安
ลูกผู้ใดนี่
午安และต่อมานะคะก็คือสวัสดีตอนเย็นนะคะ เราจะพูดเป็นภาษาจีนว่า晚上好晚上好หรือว่า晚安晚安นะคะ ก็เป็นการทักทายทั้ง 3 เวลานะคะสำหรับคำที่สามารถใช้ทักทายได้ทุกช่วงเวลาเลยนะคะ ก็คือคำว่า你好你好แปลว่าสวัสดีค่ะ ใช้ได้กับทุกเพศทุกวัย ทุกคนทุกช่วงทุกเวลานะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะแถมให้อีกหนึ่งคำนะคะ คือคำว่า สวัสดีทุกคนเราจะพูดว่า大家好大家好โอเคค่ะ ลองไปฝึกพูดกันดูนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการค่ะ Shake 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 นะคะ ตรงนี้เป็นผลิตภัณฑ์โปรตีนจากพืชผสมกับงาดำงาขาวคั่วบดนะคะ shake ดื่มทุกวันค่ะ ตรงนี้คุณประโยชน์เยอะมาก เพราะว่าโปรตีนจำเป็นมากสำหรับร่างกายนะคะ ซื้อเป็นคู่ ไม่แพงเลยนะคะ ตรงนี้เราก็จะจัดส่งให้นะคะ คู่นี้สำหรับโปรตีนเอง 550 บาทค่ะสำหรับงา 329 บาทนะคะ ในช่วงโปรโมชั่นนี้ค่าส่งงา 9 บาท ค่าส่งโปรตีนอีก 9 บาทนะคะ รวมเป็นค่าส่งเพียง 18 บาทค่ะ ยินดีส่งทั่วประเทศไทยนะคะ ถ้าใครสนใจสายสุขภาพนะคะ ให้สั่งได้เลยค่ะที่ Facebook ของแม่น้องโอมนะคะ หรือว่า Facebook ปัทมาพรนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ใต้คลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย 再见。